ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่พนมเปญแล้วนะคะ
ที่เที่ยวแรกของเราก็คือพิพิธภัณฑ์เรือนจำตวนแสลงนะคะ
คาเฟ่แรกของวันชื่อว่า Backyard Cafe ค่ะ
มาต่อกันที่คาเฟ่ที่สองของวันนี้นะคะ นอ Coffee ค่ะ จากคาเฟ่เราพาทุกคนมาที่ห้าง อีออนมอลล์ค่ะ สวัสดีเช้าวันที่สองค่ะ และวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคน
ไปเที่ยวคาเฟ่กันแบบตระเวนคาเฟ่เน้นๆเลยค่ะ แล้วก็จะพาไปดูตรงตลาดกลางของเซ็นทรัลมาร์เก็ตด้วยนะคะ ว่าจะใหญ่สมคำล่ำลือแค่ไหน
ไปค่ะ
Don't know how, I don't know when.
มาถึงแล้วนะคะ ร้านแรกของวันนี้ชื่อ มิสเตอร์ Brew ค่ะ เป็นร้านที่แบบออกแนวใหญ่ๆนิดนึงนะคะ ปกติคาเฟ่ที่นี่ก็จะแบบเล็กๆเนาะ เป็นเหมือนกับตึกห้องแถวเดียว แต่อันนี้ดูเป็นร้านใหญ่เลย เข้าเข้าไปดูข้างในกัน
You want me, let me know. Falling unclear. If you need me, I'll be right here. Darkness rises, and you need me, I'll be right here. Falling, you're unclear. If you need me, I'll be right here. Darkness.
นี่ค่ะ วันนี้เราสั่งเป็นตัว ไอซ์ฮาเซนาตาเต้มานะคะ และสำหรับใครนะคะ ที่มาเที่ยวพนมเปญแล้วมองหาร้านคาเฟ่ที่ออกแนว specialty นิดๆนะคะ เราแนะนำร้านนี้เลยค่ะ มีทั้งแบบ fast bar แล้วก็ slow bar เลยนะคะ ที่นั่งเขาก็กว้างขวางมากๆเลย มีทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอก ในร้านเนี่ยมีห้องน้ำด้วย ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาชิมกาแฟกันได้ค่ะ มาต่อกันที่ร้านนี้นะคะ จากร้านเมื่อสักครู่เดินมานิดนึงก็ถึงร้านนี้แล้วค่ะ ชื่อนี้ก็คือ Dose Up Coffee ค่ะ เป็นร้านที่แบบเหมือนกับเป็น stand alone นะคะ ซุ้มเล็กๆตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกัน ว่าเขามีกาแฟอะไรบ้าง ถึงจะเป็น stand alone แต่ว่าด้านข้างตรงนี้ก็มีโต๊ะที่นั่งให้เหมือนกัน เดินเข้ามาได้เลย แล้วก็ระหว่างถนนนะคะ ถึงจะเป็นร้านอยู่ริมถนน แต่ก็มีนี่เขาทำเป็นกำแพงต้นไม้กั้นไว้ค่ะ ร้านนี้นะคะเราสั่งเป็น ไอซ์คอฟฟี่นะคะ กับ Condensed Milk ค่ะ เป็นแบบกาแฟเย็นคล้ายๆไทยโบราณเลยค่ะ เพราะว่าใส่เป็นนมข้นหวานนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ชาติเป็นไงครับรสชาติ
กาแฟดีมากเลยค่ะ โอเคเลยนะ กาแฟเข้มข้นดีเหมือนกาแฟไทยโบราณเลย
Be right here. Darkness rises, and you need me, I'll be right here. Falling, you're unclear. If you need
มาถึงที่ต่อไปแล้วค่ะ แวะพักจากคาเฟ่แป๊บหนึ่งนะคะ เราจะพาทุกคนมาเดินกันที่ Central Market หรือว่าตลาดกลางค่ะ ที่นี่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชาเลยนะคะ
If you want me, let me know. I'll be right here.
นี่นะคะข้างในเราเข้ามาทางประตูนี้ก็จะมีแบบเสื้อผ้าขายเต็มเลยค่ะ จริงเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยต่างกับเรามากเนาะ คือที่เนี่ยนะคะเขาจะมีโดมตรงกลางอันเนี้ยเป็นจุดศูนย์กลางค่ะแล้วก็จะมีเหมือนกับแบ่งแยกแตกแขนงออกไปเป็นสี่ทิศเลยค่ะเป็นแง่งๆสี่ทาง ตลาดกลางที่นี่นะคะเปิดให้บริการครั้งแรกเมื่อปี หนึ่งเก้าสามเจ็ด ค่ะที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยนะคะแต่เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสงครามโลกครั้งที่สองที่นี่ก็เลยได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากจากการที่โดนทิ้งระเบิดปัจจุบันตลาดกลางหรือตลาดแกรนด์ใหม่เนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงกลางตระหง่านใหญ่เด่นมากๆเลยนะคะแล้วก็มีสีแขนที่แตกแขนงออกไปเป็นทางเดิน ภายในสถาปัตยกรรมเนี่ยเป็นผลงานของนักสถาปนิกชาวฝรั่งเศสนะคะ หน้าตาของตลาดที่เนี่ยก็เลยดูดีมากๆเลยเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ใครมาพนมเปญแล้วก็ต้องมาเที่ยวกันค่ะตลาดจะเปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
I don't know when, but
ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ตรงโดมตรงกลางเลยค่ะและจากโดมตรงนี้นะคะก็จะมีแบ่งแยกออกไปเป็นสี่ด้านค่ะรอบๆเลยซึ่งแต่ละด้านเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับแบ่งหมวดหมู่ของสินค้าไว้มีทั้งเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าสตรี accessory แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
Unclear, if you need me, I'll be right here. Darkness rises, and you need me, I'll be right here. Falling, you're unclear. If you need me, I'll be right here. When darkness rises.
ตลาดสดก็มาอยู่ในนี้ด้วยนะคะ เป็นตลาดที่รวมทุกอย่างแล้วจริงๆ
Okay.
และตอนนี้นะคะหลังจากที่เสร็จจาก Central Market นะคะหรือตลาดกลางเราก็มาแวะที่คาเฟ่แห่งนี้ค่ะชื่อชมาแคทเฟ่ค่ะเป็นคาเฟ่แมวของพนมเปญค่ะ ค่าบริการสำหรับใครที่อยากขึ้นไปดูน้องแมวอย่างเดียวนะคะก็คือคนละ สามจุดห้า เหรียญดอลลาร์ค่ะแคทเฟ่นะคะก็ต้องมีบริการเครื่องดื่มค่ะที่นี่เขาก็จะมีเป็นแบบกาแฟโซดาแล้วก็สมูทตี้ต่างๆนะคะนอกจากนั้นเนี่ยเขาก็ยังมีที่เป็นแบบ cat hotel สำหรับ ให้น้องแมวมาฝากที่นี่แล้วก็มี grooming ก็คือตัดแต่งขนด้วยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็คือที่นั่งเปลี่ยนถุงเท้าค่ะที่เขาจะให้เราเลือกด้านล่างก่อนที่จะเข้าไปหาแมวกันค่ะแล้วตรงนี้ก็จะมีตู้ล็อกเกอร์นะคะเพื่อที่เราจะได้เก็บของได้ตู้ล็อกเกอร์เนี่ยก็คือวิธีการก็คือเอาสายยางรัดอันนี้นะคะมาแตะที่นี่ เพื่อเปิด เก็บของเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดแล้วก็เอาอันเนี้ยคล้องข้อมือแล้วก็เข้าไปเล่นกับแมวได้เลยค่ะ
Need me, I'll be right here. Darkness rises, and you need me, I'll be right here. Falling.
Unclear. If you need me, I'll be right here. The darkness rises. If you need me, I'll be right here. If you want me, let me know. I'll be right here. If you want me, let me know. I'll be right here. If you want me, let me know. I'll be right here. If you want me, let me know. I'll be right here.
เป็นไงบ้างคะน้องแมวด้านในน่ารักมากๆเลยเนาะหลังจากเราเล่นกับแมวเสร็จแล้วนะคะทางนี้ค่ะเขาก็จะมีที่ล้างมือเตรียมไว้ให้ด้วยเพื่อสุขอนามัยเล่นกับน้องแมวเสร็จอย่าลืมมาล้างมือกันด้วยนะสำหรับด้านล่างนะคะเขาก็จะมีของที่ระลึกขายค่ะถ้าใครอยากได้พวงกุญแจหรือว่าอะไรใดๆให้กับน้องที่บ้านนะคะเราก็มาเลือกซื้อกันตรงนี้ได้เลย เล่นกับน้องแมวเสร็จแล้วน่ารักมากเลยแต่ว่าเรามีคาเฟ่อื่นที่เราจะต้องไปต่อค่ะจากจุดนี้ไปนะคะเราจะเดินไปคาเฟ่ต่อไปเลยค่ะอยู่ไม่ไกลกันมากตามมาเลย
Right here, falling.
มาถึงแล้วค่ะคาเฟ่ร้านที่สองของเราเดินมาจากร้านเมื่อกี้นี้แป๊บหนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะไป
Need me, I'll be right here. If you want me, let me know.
มาแล้วค่ะของเราที่สั่งนะคะเป็นตัวไอซ์ลาเกสลาเต้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันดีเลยค่ะกาแฟเข้มข้นอยู่พอควรเลยแล้วเขาก็บอกว่าเหมือนกับตัวเนี้ยต่างกับตัวลาเต้อื่นๆก็คือตรงที่เขาจะมีส่วนผสมที่มากกว่าเรามาต่อกันที่คาเฟ่ต่อไปนะคะคาเฟ่นี้ค่อนข้างที่จะ local มากๆเลยค่ะดูจากชื่อร้านได้อันนี้ขออนุญาตไม่อ่านชื่อคาเฟ่ให้ฟังนะคะเดี๋ยวเราจะปักพิกัดไว้ให้ละกัน
Between, tell me I'll be there in a heartbeat. As the waves climb high, we sway.
In on the red sky, you take a step, I'm moving close. If you want me, let me know. Falling unclear, if you need me, I'll be right here. Darkness rises, and you need me, I'll be right here. Falling, you're unclear. If you need me, I'll be right here. Darkness rises, if you need me, I'll be right here.
อันนี้เป็นตุกตุกที่เราเรียกนะคะ เรากำลังจะไปคาเฟ่ที่ต่อไปนี่ แต่อันเนี้ยที่เราได้อะมันเป็นรถไฟฟ้าทุกคน ตุกตุกที่นี่มีแบบไฟฟ้าด้วยอะ เจ๋งมากเลยอะ แล้วรถก็ค่อนข้างกว้างอะ ที่นั่งกว้างมากเลยอันเนี้ย ที่นั่งกว้างกว่า ปกติอีกอะ ปกตินี่เรานั่งตุกตุกมาหลายแบบมากแล้วเลยนะเนี่ย
If you want me, let me know.
เรามาต่อกันที่คาเฟ่นะคะ คาเฟ่นี้ชื่อว่า Cactus ค่ะ Cactus Coffee Garden นะคะ สีขาวๆ อันนี้ดูแบบมินิมอลชิคๆมากเลยค่ะ น่าจะเป็นที่นิยมของวัยรุ่นที่นี่กัน
If you want me, let me know. I'll be right here.
ภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แบบอย่างนี้เลยเรียบๆ แล้วก็มีที่นั่งในร้านนิดหน่อย แต่ว่าถ้ามาร้านนี้เราแนะนำให้ไปนั่งข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอก โซนที่นั่ง outdoor แล้วว่าสวยกว่า
Don't know how.
อันเมื่อกี้คือการเดินไปด้านหลังร้านนะคะ แต่ว่าด้านหน้าร้านก็มีที่นั่งเหมือนกัน ด้านหน้าร้านที่นั่งก็สวย มีทางเดินด้านข้างร้านตรงนี้นะคะ เพื่อเชื่อมระหว่างด้านหน้าร้านกับด้านหลังร้าน นี่ อันนี้คือด้านหน้าร้านที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี้ นั่งข้างหน้าก็โอเคเลย แล้วก็มีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ด้วย นี่ค่ะ ได้มาแล้ว อันนี้เป็น ไอซ์แคคตัสลาเต้นะคะ เป็นสูตรของที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน อืม โอเคเลย ค่อนข้างหวาน แต่ว่ากาแฟใช้ได้อยู่เลยค่ะ
If you want me, let me know.
แล้วเราก็มาต่อกันที่คาเฟ่สุดท้ายของวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาที่ Brown Cafe ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ร้านสุดท้ายนี้เราสั่งเป็นไอซ์ช็อกโกแลตค่ะ เราอาจจะกินกาแฟกันไม่ไหวแล้ววันนี้คาเฟอีนแน่นมาก นี่นะคะบรรยากาศภายในร้าน จริงๆก็จะมีส่วน slow bar ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นแบบเอสเปรสโซ่บาร์ปกติเลย ถ้าใครชอบกินกาแฟร้านนี้ก็อยากแนะนำเลยค่ะ แล้วคือจุดเด่นของร้านนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีวงกลมตรงนี้ค่ะ ร้าน Brown Coffee จริงๆมีหลายสาขามากๆเลยนะในพนมเปญ แต่ว่าเราเลือกมาสาขานี้เพราะเราแอบชอบบรรยากาศในร้านนี้มากกว่าที่อื่นค่ะ เขาก็ยังมีของที่ระลึกด้วยนะคะ เป็นพวกแบบนี่แก้วเก็บร้อนเย็นค่ะ แล้วก็มีเมล็ดกาแฟด้วย
If you need me, I'll be right here. Darkness rises, and you need me, I'll be right here. Falling, you're unclear. If you need me, I'll be right here. Darkness rises. If you need me, I'll be right here.
และที่สุดท้ายที่เราพามาเที่ยวกันนะคะ ก็คือรูปปั้นของพระเจ้านโรดมสีหนุค่ะ ตรงบริเวณนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ที่เป็นประกาศอิสรภาพด้วยค่ะ รอบๆนะคะ ของที่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับแบบสวนสาธารณะกลางกรุงค่ะ รอบๆก็จะมีพื้นที่แล้วก็เป็นเลนให้คนมาเดินออกกำลังกาย แล้วก็วิ่งกันค่ะ ธรรมชาติตรงนี้ค่อนข้างร่มรื่นเลย แล้ววิวตรงนี้นะคะ จะมีตึกตรงนี้ที่สวยมากๆเลยค่ะ สะท้อนกับเวลาพระอาทิตย์ตกแดดกำลังดีแสงสวยมากๆ ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ วันนี้เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ รีวิวการมาเที่ยวพนมเปญนะคะ เราว่าเป็นอีกหนึ่งที่เลยที่น่ามาเที่ยวมากๆ ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างคล้ายๆกับไทยเลยนะคะ แทบไม่ต้องมีการปรับตัวเลยทีเดียวค่ะ อีกอย่างการมาพนมเปญตอนนี้ก็ง่ายมากๆนะคะ มีบินตรงจากสุวรรณภูมิมาที่พนมเปญเลย โดยสายการบินเวียดเจ็ตค่ะ ทุกวันพุธศุกร์แล้วก็อาทิตย์ สามเที่ยวบินต่อสัปดาห์นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาเที่ยวพนมเปญก็ฝากรีวิวคลิปนี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการมาเที่ยวที่นี่ และถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ให้ช่องเที่ยวเจอนี่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
If you want me, let me know. I'll be right here.